เดินออกมาจะกลับแล้วนะครับ เขาปิด 4 โมง <laughs> มาในบ่าย 3 กว่าแล้วนะครับ มาเที่ยวชมได้ไม่ถึงชั่วโมง <laughs> ก่อนเราต้องศึกษาก่อนนะครับ ว่าเขาปิดกี่โมงนะครับ อันนี้บ่าย 3 มาถึงบ่าย 3 กว่าแล้วนะครับ ชมได้นิดเดียว เดี๋ยววันหลังมาใหม่ วันหลังมาใหม่ สวยงามเลยครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ คนไทยเราอย่าลืมมาเที่ยวชมนะครับ ตรงวัดพระแก้วครับ ไหว้พระนะครับ ไหว้พระแก้ว แล้วก็มาชมความงามของนะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็ภายในบริเวณวัดพระแก้ว สวยงามอลังการสุดๆ เลย เราอย่าลืมนะครับ มาเที่ยวชมกันนะครับ เดี๋ยวฝนกำลังจะตกแล้วครับ โอเคครับ